สวัสดีครับ วันนี้พามาชมกล้าพันธุ์ไผ่ซางหม่นนะครับของเรา นี่ก็ใส่รถสิบล้อนะครับ ผมจะนำจัดส่งใส่ได้ทั้งหมด หกพัน ต้นนะ ช่วงนี้นำจัดส่งที่กัมพูชานะครับ เป็นสายพันธุ์ไผ่ซางหม่นนะครับ ตีตลาดอาเซียนครับผม เป็นกล้าพันธุ์ที่ได้รับความเชื่อถือและมีคุณภาพนะครับ และผ่านการคัดสายพันธุ์แล้วนี่ดูขนาดต้นกล้าแล้วก็ความแข็งแรงนะครับ นี่ไม่หลุดเลยครับ แบบนี้คือเราออกแดดละ แล้วก็ต้นแข็งแรงละ นี่นี่ก็เป็นลักษณะของต้นพันธุ์ไผ่ซางหม่นนะ ที่ปลูกกันเยอะๆเนี่ย มีตลาดรองรับหลากหลายเนี่ย นี่เป็นแปลงขยายพันธุ์ของเรานั่นเอง โดยที่จะใส่ถุงดำแล้วเอามาใส่ในโรงแบบนี้ก่อน เพื่อฟักฟื้น จนใบเก่าเนี่ยเริ่มร่วงแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะนำออกแดดอีกทีนึงเพื่อให้มันแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับผม นี่เป็นโรงทั้งหมดนี้มีหลายพันต้นนะครับ ตอนนี้ นี่ก็เป็นกอที่ใช้สำหรับการขยายพันธุ์นะ เราจะตัดข้างบนออกเพื่อให้มันแตกออกข้างๆ นี่กำลังขนขึ้นเลย กำลังขนใส่ หกพัน ต้นนะ สำหรับสิบล้อครับผม เดี๋ยวพาเดินไปชมใกล้ๆนะครับผม นี่ครับกำลังขนขึ้นเลยครับผม เดี๋ยวจะเรียงเรียงเรียงซ้อนกันไปเรื่อยๆ เนี่ยเวลาเรา เราตอนเนี่ยเราจะมีรากออกมาแล้ว แล้วเอามาใส่ถุงดำเนี่ย รากเราจะเต็มๆ แล้วก็มาใส่ถุงทีนึง นี่ต้นกล้าแข็งแรงจะส่งให้ลูกค้านะครับผม ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ